สวัสดีครับผม J. Nerater นะครับ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมนานาซึโนะไทไซหรือ 7 บาปอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
และก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมา
สุ่ม
สุ่มตัวละครนะครับ
พ่อนะครับคุณ J. Nerater
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวละครตัวใหม่มานะครับนั่นก็คือ ลิเลียนะครับ ก็มันเป็นตัวละคร original นะครับ ตัวแรกที่เข้ามาในเซิร์ฟไทย แต่ว่ายังก่อนนะครับ ตัวที่ผมจะสุ่มเนี่ยไม่ใช่ลิเลียแต่อย่างใดแต่จะเป็น
俺は仲間を見捨てない。
ใช่แล้วครับสลามนะครับ
อันนี้
ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมก็จะสุ่มลิเลียแล้วนะครับ แต่ว่าสลามเนี่ยมันเป็น Limited Edition นะครับมัน
เออมันจะไม่มาอีกแล้ว
ใช่ครับ มันไม่ได้มาอีกแล้วนะครับ คือมาครั้งเดียวแล้วก็จากไปเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งใครที่ดู เคยดูคลิปผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยได้น้อง ชื่ออะไรนะมิลิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมิลิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มิลิมมิลิมมิลิม
แล้วก็ตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือริมุรุนะครับ ก็
มันเทมเปส
ใช่ครับริมุรุเทมเพสก็ใครที่เห็นตอนนี้เนี่ยผมมีเพชร150เพชรนะครับ ก็จะสามารถ สุ่มได้อีก5ครั้งนะครับ
แล้วก็ข้ามสุ่มไม่ได้แล้วก็จะได้การันตีหนึ่งครั้งครับคุณสรยุทธ์
ใช่นะครับ สรยุทธ์ เดี๋ยวใจเย็นก็นะครับ ก็ ผมก็ อยากได้ริมุรุมากๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ เบนิมารุเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ ก็อยากได้ริมุรุมากกว่า โอ้ดูเหมือนผมจะพูดนานเกินไปนะครับ ก็โอเคเรามาเริ่มสุ่มกันที่30เพชรแรกกันเลยครับ
โอเค
ขอให้ท่านริมุรุจงออกมาด้วยเถิด
ตุ้มแรกไป
มา
ไปอยู่
โอ้โห มาแล้วครับ ตากระพริบครับผม
อุ้ย อุ้ยตากระพริบจริงไหม
กิ่งไม้ จะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่
เฮ้ยเดินได้ก็มีสิทธิ์ได้นะครับ
โอ้โห นี่ครับ ยกได้ครับ มา ยิง แต่ว่าเบเรดัสนายจะยอมไหม ยอมไหม
สีเหลืองก็มีสิทธิ์ได้
สีเหลืองครับมีสิทธิ์ลุ้นครับ ไป
แต่ทีที่ก็ตามนะทุกคนนะ เสมอก็มีสิทธิ์ได้นะครับทุกคน
เสมอครับ เสมอ เป็นไง
โอ้สีแดง
โอ้โห ไม่นะ
โอ้สคริปต์นะครับ
เราควร skip ไหม
โอ้อันนี้นะ
ลอง skip ก็แล้วกันนะครับ น่าจะได้ของไม่ดี นั่นไง
<laughs>
เหรียญล้วน โอเค เราไปต่ออีก30กันเลยครับ
โอเคครับขอให้ได้นะครับคุณ
ริมุรุ จงมาเถิด ริมุรุเทมเพส
อันนี้สัตว์เกิดตั้งนานนะ
มาต่อ
ตัด
ตาไม่กระพริบ
แปลงหน้าขั้นแรก
เอ้ย ดาบมังกรไปล่างขั้นแรกครับ เป็นไงกระเด็นไหม
ไม่ได้
โอ้ยกได้ครับ
ไม่
ไป
มีสิทธิ์ได้เหรอครับ
เอามา ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้
มาแล้ว
โอ้สีฟ้า
โอ้สีฟ้า
ไม
ไม่่
โอ้โห เกลือครับจังหวะนี้ ถ้าแพ้อีก โอ้โห รอดูสีที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็
มาดู
ฟ้าล้วน เย็ดเค
<laughs> เออถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ
โอเคครับเราไปลุยกันต่อ
รู้สึกกากเลือดแทน
โอ้โหคือผมเก็บเพชรนานมากครับผู้ชมแต่มาเจอแบบนี้นี่แบบ
กากเลือด
กระอักเลือดอะครับ เป็นไงรอบนี้
ถือดาบมีโอแปลงร่างทั้งสอง
แปลงร่างขั้นสองครับ
ไม่จะแปลงร่างทั้งสองสักทีนะครับคุณสรยุทธ์ สะท้อนกลับคุณ
โอ้โหสะท้อนกลับครับมา มันต้องมาแล้ว
รู้ อาจจะไม่การันตีก็ได้นะครับ
มาริมุรุ
ยังไงก็ไม่รู้
ริมุรุ ริมุรุสมะ
รู้ทันเป็น
โอเรกาอิชิมัส
คือถ้าได้ถ้า ท่านพี่ได้นะไม่ลินพี่จะดีใจไหมครับ
ก็เอามาอัพถ้าไม่ตายไป
เชิญ
แต่ว่าท่านริมุรุต้องมาแล้วชนะครับผม
ว้าว จัดไป
สีทองสีรุ้งมาแล้วครับ
ได้ไปที่1 2น่าจะไปที่5มั้งครับ ไปที่
โอเคทหารนะครับ
ทหารของริมุรุ
ใช่ครับทหารของริมุรุคนที่สองครับ อันนี้ก็คือทหารริมุรุของคนที่สามโอ้บ่อยจัง
ทหารของริมุรุ
มาแล้วครับริมุรุ
เทมเปส เฮลบัมแดงว่าเขียวแล้วดูเฮลบัมเขียวเกลือเกลือ
ทำไมทำกับผมแบบนี้
โอ้ทำไมต้องได้เฮลบัมเขียว
โอ้โห
อันนี้พี่ไม่ใช่คลิปเหรอ
สกิปก็ได้อือฮือ
เฮลบัมเขียว
อ่ะฮือ
ไม่ได้การันตีแล้วด้วย
จะต่อดีไหมครับ
ต่อครับ
โอเค
ไหนก็ต่อมากระดาษนี้ละอีกแค่60เพชร
มันจะได้การันตีไหมอ่ะ
ไม่นะ
โอ้ไม่
แล้วพี่จะต้องเก็บไป30เพชรอีกรอบพี่จะได้การันตีครับ
โอเคงั้นเราไปลุยต่อกัน
มันต้องได้แล้วแหละ
ริมุรุต้องมาแล้วสุ่มเยอะขนาดนี้โอ้ หุยสกิปสีแดงมา
แต่ดาเป็นกี่ไม้
ไม่ตาไม่กระพริบแต่ถึงกี่ไม้โอ้ พี่มาเถิดสะท้อนไม่สะท้อนอีก
แต่ก็ยังได้ก็พอได้อยู่
ไป ริมุรุ ริมุรุออกมาเถิดสาธุมาเถิดนะครับ สีลุง
เฮ้ย
มาต้องมาแล้วจังหวะนี้
อยู่ดีก็ได้เฉยอยู่ดีก็ได้เฉย
ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้
ทันริมูรุเทมเปสต้องมาแล้ว
ริมุรุริมุรุต้องมาแล้วครับสาธุ
สาธุ
มาเหอะนะขอร้อง
โอ้ยก็ได้มาเถอะ
โอ้โหสีทอง หนึ่งตัว
เฮ้ยสีสายลุงพี่
ไม่ใช่มันมีสีทองตัวหนึ่งไง
อ๋อ ทันริมุรุเทมเปส
สคริปต์แดงต้องริมุรุแล้วแหละ
ใช่ต้องริมุรุแล้ว
เปิดไปทีละใบ
ถ้าไม่ริมุรุก็ตัวในคอในเรื่องริมุรุอะเนาะ
โอเค ใช่มาแล้วริมุรุ
ริมุรุเทมเปส โอ้
เย้ มันต้องอย่างนี้สิครับผมโอ้โห
พี่ ต่อยผมอยู่นี่
ว้าวมาเร็วผู้ปกครองปีศาจริมุรุเทมเพส yes yes
พี่ตายกับผมไป
โอ้โหได้อะไรครับก็โชคดีไปแล้วเรียบร้อยได้แล้วครับริมุรุเทมเพส
พี่
เย
อ้ย่างนี้พี่ต้องเกียร์ผมแล้วแหละ
โอเคครับก็ได้ริมุรุแล้วครับ สุดยอด
แต่ว่าเราก็เสียเพชรไปแล้วเนาะเราก็อยากจะสุ่มตัวใหม่สักครั้งบ้างจังเลย
ไม่แล้ว
เอ้ย
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมได้ริมุรุเทมเพสมาแล้วนะครับก็ลองไปดู skill คร่าวๆของ พี่ริมุรุกันเลยนะครับ โอ้โหมาประดับทีมเป็นที่เรียบร้อย
โอ้นั่นพี่โชคดีเกิน dislike อย่าลืม dislike คลิปนี้
มาแล้วครับผม SSR นะครับโอเคไปดู skill
Passive skill
Passive skill นะครับก็หากอัศวินได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไป จะเพิ่มความสามารถด้านป้องกัน 8% จำนวน 5 ครั้งนะครับมันเป็นยังไงครับ
อย่างเช่นถ้าท่านพี่ใช้ skill 2ใช่ป่ะครับ แล้วมันจะมีการยั่วยุใช่ป่ะแล้วพอยั่วยุเนี่ยถ้าเราโดนโจมตีอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เราถึกขึ้นก็ถือว่าเป็นตัวถึกประจำทีมเนาะก็
โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับโอเคเราไปดู
ครับ
skill คร่าวๆกันเลยนะครับผม
ก็ต้องไปกับผม ใส่หอมเปล่า โอ้กูสุ่มตั้งนานไม่ได้อะช่วย
จะเริ่ม วันนี้จะทำให้เป็น UR มาครับมาเริ่มที่ skill แรกใน1ดาวนะครับ
ครับ
สร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายแล้วก็มีเอฟเฟกต์แตกร้าวนะครับก็ damage skill แตกร้าวนี่ก็คือสร้าง damage 2เท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ buff นะครับไอ้ที่ฮาอูเดี๋ยวเอามาใหม่ โอเค มาครับมาเริ่มที่ skill แรก1ดาวนะครับนั่นก็คือสร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายแล้วก็มีเอฟเฟกต์แตกร้าวนะครับก็คือสร้าง damage 2เท่าแก่เป้าหมายที่มี เอฟเฟกต์ buff นะครับผม คือยังไงครับพีระเซลครับ
คือเรียกได้ว่าถ้าเขามี buff อย่างเช่นแบบ อาร์เธอร์ buff ให้แบบตัวเองหรือว่า buff ให้เพื่อนในทีมนะครับถ้ายิ่งโจมตีไปก็ยิ่งแรงมากขึ้นนะครับ อาจารย์บอกกันกันปุ้งว่าอย่างต่อห้ามปุ้งแพ้เจมอะ ต่อห้ามปุ้งใส่อุปกรณ์มาแล้วปุ้งลืมใส่อุปกรณ์สู้กับเจมอะ นี่ครับ
งั้นเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ2ดาวก็จะเพิ่มเป็น 270% นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์แตกร้าวอีกเช่นเคย ต่อไปเป็น3ดาวนะครับ สร้าง damage 450% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์แตกร้าวเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่2ของเขานะครับ ก็คือตั้งท่าคุ้มกันเอฟเฟกต์ debuff เป็นเวลา1 turn เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะฟื้นฟูพลังชีวิต 20% นะครับ
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
อย่างเช่นถ้าเรายิ่งโดนโจมตีมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มเลือดเยอะเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ทุกคนทุกท่านดู AI มันก็น่าจะตีแหละครับถ้าเป็นแบบท่า full counter เนี้ย มันจะมีความเพิ่มแทงแล้วถ้ามาเราโดนโจมตีเยอะจะยิ่งแบบฮิว แบบแรงขึ้นแล้วก็จะสอดคล้องกับ passive skill ด้วยครับ
ต่อไปท่าที่2นะครับ ตั้งท่าเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff เป็นเวลา1 turn และมี skill ยั่วยุศัตรูนะครับ เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง 30% นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ยั่วยุนี่มันเป็นยังไงล่ะครับ
ก็เหมือนกับแบบ มันจะล่อให้มากระทืบตัวริมุรุอะครับประมาณนั้นแหละ
ใช่ครับ ก็จะบังคับให้มาตีริมุรุนั่นเองนะครับ มาเรามาดูท่าของเขากันเลยครับ
ครับ
โอเคศัตรูตีมา ต่อไปนะครับก็เป็นท่าที่3ดาวนะครับ ตั้งท่าคุ้มกัน เอฟเฟกต์ buff เป็น2 turn แล้วนะครับ แล้วก็มี skill ยั่วยุศัตรู และเมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง 50% เลยนะครับถือว่าเยอะจริงๆ
ครับ
ก็ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า skill ท่าไม้ตายของริมุรุเนี่ย จะมี อยู่สองท่าไม้ตายนะครับ ก็คือ ของริมุรุเองแล้วก็จะเป็นของริมุรุกับเมลิโอดัสนะครับ ก็
คือในเรื่องสลามนะครับริมุรุคือตัวเดียวที่จะมีท่าไม้ตายประสานเนาะก็ถือว่าแจ่ม
ครับ ก็ไปดูของเขาเองก่อนนะครับ ก็คือถอนการตั้งท่าและเอฟเฟกต์ buff ของศัตรู1ราย สร้าง damage 490% ของพลังโจมตี และทำให้หมดสติเป็นเวลา1 turn นะครับ ก็หมดสตินี่ก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ศัตรูเนี่ยจะทำอะไรเราไม่ได้เลย โอเคเราไปดูกันครับ บินขึ้นไป แล้วก็ โอ้โห พายุสีดำ เรียบร้อยแล้วก็หมดสติไปครับ
คือ skill ulti ของคุณเธอเนี่ย เหมือนกับเมลิโอดัสเขียวนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยเนาะที่มันเหมือนกัน
ก็ศัตรูตัวไหนนะครับที่มีเอฟเฟกต์ buff หรือว่าถูก buff อยู่เนี่ยก็จะถูกถอนไปทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปก็มาดูร่วมกับเมลิโอดัสนะครับ ก็จะถอนการตั้งท่าและเอฟเฟกต์ buff ของศัตรู1ราย สร้าง damage 150% ทำให้ของพลังโจมตีนะครับ และทำให้หมดสติเป็นเวลา1 turn ซึ่งมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นประสานกับเมลิโอดัสนะครับ จาก 490 เนี่ยเป็น 560 เลยนะครับ
ครับ
ถือว่าเยอะจริงๆ เราไปดูกันหน่อยครับ นี่มาริโอดัสมาแล้วครับ โอ้นั่นมาอะไรนะโอ้หมู โดดเข้าไปมาริโอดัสฟันลงมา โอ้โหแล้วก็ซ้อนหลังครับยิง
ว้าว
โอ้โหรุนแรงมากๆ
ครับส่วน stat พื้นฐานของคนเธอนี่จะรีวิวคลิปต่อไปใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วครับก็เอาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครคร่าวๆก่อนนะครับก็คลิปหน้าผมก็จะมา
เจาะลึก
เจาะลึกนะครับเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้ก็ขอไปปั๊มท่านริมุรุเนี่ยให้เก่งๆเทพๆก่อนนะกันนะครับผม
อย่าลืม dislike คลิปนี้ครับพี่เขาจะลงดีเกิน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เห็นแล้วมันเหมือนไส้ แต่กูล่ะ เจมไปเก็บโฟ อย่างแน่นอน
โอ้ย ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับริมุรุเทมเพสนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวเอาริมุรุเนี่ยไป up level ไปใส่ของแล้วก็ปลุกพลังแล้วก็ใส่อาวุธวิวัฒนาการอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็จะมารีวิวแบบจริงๆจังๆในครั้งหน้านะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน